สวัสดีครับ สวัสดี ผม Tomนิต พารวยนะ สวัสดีช่อง Tomนิต พารวยกับสมาชิกแฟนคลับล่าหุ้นกันสักหน่อยนึงครับผม เข้าบ้างรุดบ้างเขาก็น่าจะสายรูดล่างนี่สองตัวล่างนี่มันอาจจะบอปานใดเนาะความรู้สึกสองตัวบนนี่จะมาเร็วกว่าแม่นบ่ครับท่านผู้ชมทั้งหลายแม่นบ่ครับ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะสายล่าหุ้นสายยี่กีเนาะเขาก็บ่ได้เบิ่งเลยว่ามื้อนี้มันเข้าว่ามันเป็นจังไดครับยี่กีมันบ่ยี่กีบ่ก็บ่ได้เบิ่งให้เลยครับผมกะมันก็ต้องมีเดินดีบ้าง เดินไม่ดีบ้างเนาะมันจะเป็นช่วงๆของมันละมั้งครับ ประมาณนี้เนาะแต่ละมือแต่ละมือบางทีก็เมืองมือก็เข้าดีครับบางมือก็เดินไม่ดีเหมือนกันเนาะกับล่าหุ้นบางวันก็เข้าดีบางวันก็เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะล่าหุ้นส่วนมาก บนจะมาก่อนแม่นบ่ครับ หรือว่าล่างจะมาก่อนครับคอมเมนต์ไว้บอกสมาชิกท่านอื่นบ้างเด้อครับถ้าผู้ใดเบิ่งฟังผลมาส่วนมาก บนหรือว่าล่างออกก่อนกันครับ สมมุติว่าตัวเด่นเฮามาสองตัวนี่ส่วนมากบนออกก่อนหรือล่างออกก่อนนะครับผมเนาะก็แล้วแต่ดวงท่านผู้ชมนำล่ะครับ ดวงของท่านผู้ชมด้วยณเวลานี้มันก็ฝนลิ่นอยู่น้อยๆกว่าจะได้มาลงให้กะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมใครที่อยู่ในนี้เป็นแฟนฮานอยก็โอเคอยู่เนาะสำหรับฮานอยแต่ถ้าเกิดเราได้หุ้นแล้วเราก็ใครมีดวงกับหุ้นกับยี่กีก็เอาสองตัวนี่ก็พอแล้วครับผมเนาะเรากับโบแมนคนเก่งอะครับผมถ้าผู้ใดโชคดีถ้ามีใช่ก็เอาทางใดทางหนึ่งไปก่อนบ่สนับสนุนให้เล่นหลายหวยเด้อครับ ไม่การันตีว่ามันจะมา 100% เนาะเราก็มาลงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม มาบ่อยากว่าหลายยายหางเฮากะมาอยู่ด้วยกันอยู่หรือเปล่า ยังรักกันอยู่หรือเปล่าเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์ไว้บอกกันบ้างก็ได้เด้อครับผมสำหรับล่าหุ้นของเฮามื้อนี้มันเป็นจังไดครับ อาทิตย์หนึ่งนี่ถ้ามันหลุดสองมื้อนี่ก็พอไปได้อยู่บ่ครับถ้าพูดถึงเนาะเพราะว่า7มื้อหลุด5หลุด2วันนี้ก็พอได้อยู่เนาะมันหลุดหลายกว่านี้มันก็บ่ละมันก็บ่รอดอะครับผมเนาะ พรุ่งนี้ครับมาประจำงวดวันที่ 1ประจำงวดวันที่ 6 วันอาทิตย์ครับล่าหุ้นบวกยี่กีจัดไปครับ ล่าหุ้นบวกยี่กี พรุ่งนี้1กับ6 1กับ6ครับ รูด2ตัว ชอบบนก็รูดบนไปนะครับ1กับ6รูด2ตัวบน มันก็จะได้38รูด2ตัวล่างมันก็จะได้38ตัว38บาทตัวละบาท หรือว่าเราจะเล่นตาละ5บาทเราก็ต้องเพิ่มครับ เพิ่มไป5บาทเป็น10บาท ถ้าบ่เข้า15บาทถ้าบ่เข้า25บาทณวันนั้นคุณต้องมีตังค์ 2,000 กว่าเนาะเพื่อจะตามมันภายใน4ตา ถ้าบ่เข้าภายใน4ตานี่เฮ็ดจังไดครับป่าน เอาเขานะที่ตาหยุดพอแล้วเนาะพอเก็บเงินไว้ไปเล่นมืออื่นไปสู่มันมืออื่นดูที่มันสิเข้าให้บ่ รูด2ตัวเด้อต้องรูด2ตัวนะ รูด2ตัว ล่างอย่างเดียวบนอย่างเดียว ถ้าตามก็ตามแต่ล่างอย่างเดียวหรือว่าตามบนอย่างเดียวประมาณนี้แหละครับผม กะบ่มีหยังหลาย เฮากะมาลงให้คือเก่า สำหรับคนที่แฟนคลับล่าหุ้นหรือว่ายังไงครับถ้า มีโชคมีชัยหมานนะกะ อย่าลืมไปทำบุญทำทานด้วยนะอย่าลืมไปทำบุญทำทานกันด้วยครับผม เราก็มีแต่ความหวังดีและก็ปรารถนาดีร่วมบุญด้วยกันไปอีกหรือว่า ทำบุญเองก็ได้นะครับ ปล่อยนกปล่อยปลาเราก็จะมานอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันสักหน่อยเนาะ จากลากันไปกับ ค่ำคืนนี้ครับ จิ้งจกบ้านผมก็หลายหลายเด้พี่น้อง มันก็มาให้กำลังใจตลอดนะครับผมนะบางทีอาจจะได้ยินเสียง มันมาบอกว่า พอได้แล้วพอได้แล้วเนาะคนจะนอนประมาณนี้เนาะเฮาก็ได้จะมาจากลากันไปครับกับ ค่ำคืนนี้กับ ล่าหุ้นขอให้โชคดีมีชัยเนาะวันอาทิตย์ สำหรับวันหยุดหลายๆคนก็ขอให้ นำไปเล่นอย่างมีสติ คงไม่มีใครทำหวยเข้าได้ทุกๆวันนะครับผมชอบก็กดไลค์ใช่กดเลิฟสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้ สมาชิก ล่าหุ้นมีความสุขทุกคนนะครับผมนะ บางทีล่าหุ้นอาจจะเข้าดีกว่าฮานอยก็ได้นะ ไปต่อครับถ้ามักกันกับไปต่อครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วเราไป พาชม แมวเหมียวจอมซ่าเขานอนกันหมดแล้วล่ะครับผมเนาะเฮาปิดท้ายด้วยวันนี้ชมแมวเหมียวน่ารักกันสักหน่อยเนาะ ไปดูกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ จากที่เรานั่งอัดเนาะนี่ก็จะเป็นข้างในครับมา เขาเป็นทำอะไรกันบ้าง ว้าคนมันง่วงครับผมนะ กำลังนอนครับ คนมันกำลังนอนครับ นั่น นะ คนมันกำลังนอนครับ นั่น นะ คนมันขี้เศร้านะ มันนอนแล้วครับ นอนกันเบิดแล้วล่ะครับ เนี่ย หนูมันยังไม่นอนเหรอลูก เขานอนกันหมดแล้ว อ้วนนอนไหนวันเนี้ย นะ เอาคุณสียังไม่นอนเหรอลูก ยังไม่นอน นอนกันหมดแล้ว ว่าแต่ไอ้ดำไปไหนไม่รู้ ดำขมืด ดำมืดไปไหนไม่รู้เนี่ย หรือว่าเขาไปนอนในตู้เสื้อผ้า อ๋อ ดำนอนแล้ว มองไม่เห็นเขาหรอกครับ นอนหรอกครับผม นอนในตู้เสื้อผ้า นอนกันหมดแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ นี่แหละครับผมนะ ที่นอนเขา จากลากันไปครับ คลิปน่ารักน่ารักครับผม